ตรงนี้ร้านกาแฟนะเนี่ย คือแบบ ต้องเดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบ ธรรมชาติ พอมาถึงเกาะ เกาะ เกาะเปิดอะ ต้องเอารถไปจอดที่ลาน แล้วก็ ต้องนั่งรถกระบะมาเหมือนเขาคิชกูฏนะครับ แบบนั้น เขาจะไม่ให้เอารถขึ้นมาข้างบนแล้ว นี่ เขาทำใหม่แล้ว แต่ก่อนมันเป็นดิน เดี๋ยวตรงนี้เขาทำเป็นคอนกรีต ทำเป็นคอนกรีตเสร็จแล้วนะครับ
ขึ้นทางไหน
นี่ไง โอ้โห
เออ
ไอ้ผมไม่เท่าไหร่หรอกครับ
โคตรชันอะ
ผมไม่เท่าไหร่ แต่ว่า คนที่ถือกล้องนี่แหละ อื้อหือ มา ไปครับเนี่ยครับ ระวังลื่นด้วย นี่มาถึงแล้วครับ ซันชาย ซันชายเกาะเปิด นี่มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ สูงนะทางขึ้นอ่ะ ชัน เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีล่องเรือด้วยนะ เดี๋ยวนี้มีล่องเรือ แต่ตอนนี้เขาทำสวยมากเลย ทำใหม่ ทำใหม่ แต่ก่อนมายังไม่มีแบบนี้เลย เนี่ยครับ บรรยากาศ แล้วแบบดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วย เป็นไงครับ
เหนื่อย
อย่าให้พูดครับ เหนื่อยแน่นอน เพราะมันต้องเดินขึ้นมาสักพักหนึ่งไง ใช่ อืม ประมาณนี้ ไป เราขึ้นไปดูก่อน หาที่นั่งก่อนครับ ก็ประมาณนี้นะทางขึ้น เดี๋ยวรูป ค่อยไปดูรูปถ่ายเอาแล้วกัน ว่า จะ จะถ่ายกันยังไง โอเคครับผม ตรงนี้คือเดินเดินลงทางนะครับ ก็คือต้องต้องเกาะไม่งั้นสไลเดอร์แน่นอน มันทางชันมากลงจากไอ้อะไรนะ
สกายวิว
Skyview cafe Skyview cafe นะคนเขาเดินลงมา ครับ แต่ตอนแต่ตอนลงไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตอน ตอนมานี่จะจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่า
มันชัน
เพราะว่าตอนมามัน
อ๋อ
ตอนมามันต้องเดินขึ้น ตรงนี้ พอลงเราไปขึ้นรถทางนู้น ข้างหน้าเป็นป่านะ
น่าจะกลับไม่ได้เลยว่ะ
เนี่ยครับ นี่คือเส้นทางเดินป่านะ แบบธรรมชาติ อ๋อ มันได้แค่นี้เหรอตัว
ใช่
อ๋อ โอเคก็ประมาณนี้ครับ